สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ 27 เมษายน 2566 นะครับผมก็ก่อนไปวิเคราะห์กราฟกันก็มาดูข่าววันที่ 27 บ้างนะครับว่าข่าวคริปโตมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มีจับตาท่าทีของวีซ่าต่อเว็บ 3.0 นะครับผม ทำไมนักลงทุนสถาบันลงทุน ถึงลงทุนกับ ETH มากขึ้นนะครับผม Binance Academy นะครับนำ ChatGPT มาใช้งาน คิโยสกิเตือนทองคำอาจร่วงสู่ 1,000 ดอลลาร์นะครับผมก็ข่าววันที่ 27 ก็จะมีหัวข้อข่าวประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆสนใจข่าวไหนก็เข้ามาอ่านกันได้นะครับอ่านรายละเอียดได้ที่หัวข้อข่าวของ Trading View นะครับผม มาดูกราฟในวันที่ 27 นะครับไปเริ่มต้นที่ Bitcoin ไทยบาทนะครับผม ไปดู Bitcoin ไทยบาทนะครับหลังจากที่ลากขึ้นเมื่อช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางคืนก็ลากลงมาอย่างรุนแรงเช่นกันนะครับแล้วก็ทิ้งไส้ไว้นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ลุ้นนะครับให้ยืนอยู่บนเส้นเหลืองให้ได้นะครับ นั่นก็คือให้ Bitcoin ยืนอยู่1ล้านให้ได้นะครับก็อาจจะพิจารณาเป็นจุดเข้านะครับสำหรับ Stochastic RSI ของ Bitcoin นะครับก็ชี้ขึ้นนะครับเป็นไปในแนวทางที่ดีนะครับส่วน MACD นั้นก็ทำท่าว่าใกล้จะตัดขึ้นแล้วนะครับก็มองว่า Bitcoin นะครับก็อาจจะใกล้ถึงจุดพิจารณาเข้าแล้วนะครับผมก็รอดูอาจจะเป็นในช่วงวัน 2 วันนี้นะครับ ถ้าหากยืนอยู่เหนือ1ล้านได้ไม่หลุดก็ อาจจะเป็นการ พิจารณาเลือกจุดเข้านะครับก็มองว่า Bitcoin มีโอกาสไปต่อแน่นอนครับ ตัวต่อไป Binance นะครับ Binance ก็มีการย่อลงมาแตะเส้นเหลืองนะครับผมก็มีแรงซื้อกลับไปนะครับตอนนี้ก็ยืนอยู่บน ราคา 11,290 บาทนะครับก็ขึ้นไปยืนอยู่ได้นะครับถ้าหากยืนอยู่บนเส้นเหลืองได้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ Stochastic RSI นะครับก็ยังซิกแซกอยู่ในโซนล่างนะครับผมส่วน MACD ที่ตัดขึ้นนะครับก็มีการตัดลงนะครับก็ รอลุ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นการหลอกของ ตัวกราฟนะครับหลอกขึ้นหลอกลงอยู่นี้นะครับผมแต่ก็มองว่า Binance นะครับเป็นเหรียญที่น่าจับตามอง เหรียญหนึ่งนะครับของวันนี้เพราะว่าสามารถยืนอยู่ได้บน trend line เส้นสีเหลืองนี้นะครับก็มองว่า Binance มีโอกาสไปต่อนะครับผม ก็น่าจะทะลุ 12,000 ขึ้นไปได้นะครับผมมองว่ามีโอกาสสูงนะครับตัวต่อไป LUNC Stochastic RSI มีสัญญาณชูขึ้นนะครับบ่งบอกไปในทางที่ดีส่วน MACD นั้นยังตัดลงอยู่นะครับก็มีการโค้งงอขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากนะครับส่วนตัวกราฟนั้นยัง sideway นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 0.0037 นะครับผม ก็แนวรับนะครับที่ สำคัญนะครับก็คืออยู่ที่ 0.003 นะครับแต่ก็มองว่าไม่ควรหลุด 0.003536 นี้นะครับจะเป็นการดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปยืน 0.004142 ให้ได้เร็วๆนะครับก็จะได้มีโอกาสไปต่อนะครับก็มองว่า LUNC นะครับมีโอกาส sideway สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะเลือกทางนะครับผม USTC นะครับ USTC Stochastic RSI ก็ยังซิกแซกอยู่ในโซนล่างนะครับส่วน MACD ก็ทำท่าจะตัดขึ้นแต่ยังไม่ตัดนะครับก็มองว่ามีโอกาส sideway อยู่ในโซน 0.019 นะครับก็ขอให้ ทะลุนะครับ 0.02 ขึ้นมาให้ไวๆนะครับหากขึ้นมายืนอยู่บน 0.02 ได้ก็จะมีโอกาสได้ลุ้นไปต่อนะครับก็มองว่า USTC ก็อยู่ในระหว่างการ sideway รอเลือกทางนะครับผม ชิบะอินุนะครับชิบะอินุวันนี้นะครับก็ยัง sideway อยู่นะครับก็มีแรงลากขึ้นลากลงในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับผม Stochastic RSI ก็ยังซิกแซกอยู่ในโซนล่างนะครับส่วน MACD ก็ยังไม่ตัดขึ้นนะครับ ก็ยัง sideway อยู่นะครับเป็นการ sideway รอเลือกทางนะครับผมสำหรับตัวชิบะอินุนะครับก็ยังต้องนั่งทับมือกันต่อไปนะครับ สัญญาณยังไม่ชัดเจนเรายังไม่เข้าแต่ถ้าคนชอบเสี่ยงก็แล้วแต่จะพิจารณากันเองนะครับ มาดูดัชนีดอลลาร์นะครับผมดัชนีดอลลาร์ทำท่าจะอ่อนแรงลงนะครับแต่ก็ยังไม่ยอมลงแบบง่ายๆนะครับตอนนี้ Stochastic RSI ก็ซิกแซกอยู่ในโซนบนอยู่นะครับยังเล่นตัวนะครับไม่ยอมย่อลงมาหลุด 100 นะครับผมส่วน MACD นะครับก็ยังไม่ตัดลงนะครับตอนนี้ก็รอให้ DXY นะครับ Stochastic RSI ชี้หัวลงและ MACD ตัดลงนะครับจะเป็นการดีกับ cryptocurrency แล้วครับแล้วก็เป็นการพิจารณาจุดเข้าของคริปโตในเหรียญต่างๆนะครับตอนนี้ก็เป็นการนั่งทับมือไปก่อนเช่นเดิมครับ จะเป็นการดีนะครับสำหรับ cryptocurrency นะครับตอนนี้ก็ที่ผมเข้าไปแล้วก็มี Binance นะครับซึ่งฐานแนวรับเหนียวแน่นมากนะครับตอนนี้ผมมองไปที่ Binance นะครับผม มาดูสรุปกราฟในวันที่ 27 เมษายนนะครับผม 2566 นะครับสรุปกราฟบิตคอยน์ไทยบาทนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 908,000 นะครับ 908,000 909,000 นะครับก็ลุ้นนะครับให้ยืนขึ้นมาเหนือ 1 ล้านให้ได้นะครับก็อาจจะเป็นการพิจารณาหาจุดเข้านะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นการ sideway นะครับแล้วก็เตรียมตัวไปต่อนะครับผมส่วน BNB นะครับก็เป็นการ sideway เพื่อเตรียมตัวไปต่อเช่นกันนะครับผมLUNC นะครับ LUNC อยู่ที่ 0.0037 นะครับก็ขออย่าให้หลุด 0.0035 เลยนะครับไม่ต้องลงไป test 30 นะครับก็อย่าหลุด 0.0035 แล้วก็ขึ้นไปยืนให้ได้นะครับ ที่ 0.0041 นะครับแล้วก็ลุ้นไปต่อเช่นกันนะครับตอนนี้ก็เป็นการ sideway เลือกทางของหลายๆเหรียญนะครับส่วน USTC นะครับก็ ขอให้ขึ้นไปยืนที่ 0.02 USDT ให้ได้นะครับผมเพื่อจะได้โอกาสในการไปต่อนะครับตอนนี้ก็ยัง sideway อยู่นะครับ ชิบะอินุนะครับชิบะอินุก็อยู่ที่ 0.04 ตัว 102 นะครับผมก็อยู่ระหว่างการ sideway รอเลือกทางทุกเหรียญเลยนะครับผมก็มองว่าน่าจะ sideway สักพักและมีโอกาสไปต่อนะครับสำหรับในหลายๆเหรียญเลยนะครับผมแต่มองว่าฐานแนวรับของ Binance นะครับเป็นฐานแนวรับที่แน่นที่สุดนะครับเป็นตัวที่น่าจับตามองในวันนี้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะให้วิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบาย